ติดตามข่าวกันต่อค่ะคุณผู้ชมเป็นเรื่องของคนช้ำรัก
ครับ
ทหารยศสิบเอกเนี่ยแต่งงานมีเมียแล้วนะคะก็เวลาทำงานเป็นทหารมันก็จะมีทำงานต่างถิ่นบ้างทีนี้พอกลับมาอยู่ด้วยกันเอ๊ะทำไมเมียแปลกไปจนกระทั่งจับได้ว่าเมียมีชู้
อืม ครับ
พอจับได้ว่ามีมีชู้ปุ๊บก็บุกไปเลยนะคะคุณผู้ชมจนกระทั่งไปเห็นเนี่ยคาตาเลยค่ะ
อืม ครับ
ว่าเมียเป็นเล่นชู้กับทหาร
อ่าใช่ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาตามกันนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันจะมีความที่รู้สึกว่าภรรยาเนี่ยเหมือนมีผู้ชายสองคนน่ะคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาตามกันนะ แต่ว่าตอนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูที่นครศรีธรรมราชก่อนนะฮะ กับเรื่องราวของตำรวจที่กำลังเร่งล่ามือปืนโหด ลวงสามีภรรยาชาวพัทลุง ไปยิงทิ้งข้ามจังหวัด หวังจะปิดปากในคดียาเสพติดนะฮะ เมื่อช่วงตีสี่ที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับ ตำรวจเนี่ยเข้าตรวจสอบสภาพศพของนางสาวสกุลรัตน์อายุ สามสิบเอ็ด ปีครับ เธอถูกยิงเข้าที่หัวจนพรุน นอนเสียชีวิตอยู่ตรงริมทางเปลี่ยว รอยต่อระหว่างหมู่บ้านวังหอนบ้านวังทนที่อำเภอชะอวด ที่เกิดเหตุเนี่ยพบรถมอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มอยู่ แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่สี่ปลอก ก็เก็บทั้งหมดเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเพิ่งกรีดยางพาราเสร็จนะนะคะแล้วกำลังกลับมาถึงบ้านได้ยินเสียงปืนดังสองนัดก่อนก็ไม่ได้เอะใจอะไรสองนัดแรกสักพักเห็นมอเตอร์ไซค์สองคันเนี่ยขี่ไล่บี้กันมาแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัด
ครับ
ทีนี้ค่ะหลังจากเสียงปืนสองนัดล่าสุดเนี่ยผู้ตายที่เป็นผู้หญิงอะค่ะล้มลงใกล้กับบ้านของชาวบ้านเลยนะส่วนอีกคันเร่งเครื่องหนีไปทีนี้พอออกมาดูก็เห็นว่าผู้หญิงค่ะถูกยิงเสียชีวิตมีผู้ชายอีกคนนั่งข้างๆศพกอดศพแล้วร้องไห้บอกขอความช่วยเหลือโทรแจ้งตำรวจหน่อย
ครับ
ต่อมาค่ะตำรวจได้คุมตัวนายณัฐพงศ์คนนี้เนี่ยเป็นสามีผู้เสียชีวิตเป็นคนที่ออกมาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดว่าปมเหตุมันเกิดจากอะไรนายณัฐพงศ์บอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนพัทลุงทีนี้สี่มีนาคมเขาถูกตำรวจจับนะคะข้อหาลักทรัพย์พร้อมกับยาบ้าเก้าเม็ดเขาก็ให้การกับตำรวจไปว่าเออซื้อยาบ้ามาจากนายโด้ซึ่งนายโด้เป็นลูกตำรวจทีนี้พอให้การไปแบบนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้เลยนะว่าเรื่องนี้ไปถึงหูนายโด้เมื่อคืนนี้ค่ะวันที่เกิดเหตุนายโด้ก็เลยโทรศัพท์มาหาออกอุบายนัดให้เขาไปรับยาบ้าในจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อพัทลุงกับนครศรีธรรมราชพอเขากับภรรยาขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงอะค่ะไปเจอชายสองคนขี่บิ๊กไบค์แล้วตามไล่ยิงทันทีเลยนะคะสองนัดแรกที่ชาวบ้านได้ยินนะนั้นเกิดขึ้นจริงจังหวะนั้นพอได้ยินปุ๊บหนีพอหนีปั๊บคนร้ายตามทันค่ะเข้ามาจ่อยิงใส่ภรรยาสองนัดแล้วหนีไปทันทีค่ะ
ครับ
ไม่ตอนที่ว่าตุกหน้ารถ ตอนนั้นคือว่ามันว่าลูกปืนมันเจ็ดป้อมไปข้างใจกลมมันเนี่ยครับ อ่าอ่า พอผมพอข้าวต้นเดียวหัวรถอันคือว่าผมลุกขึ้นยืนนะครับผมเลี้ยวเลยครับ ซึ่งมันก็ปล่อยคือว่าปล่อยคือว่า
มันไปปนไปเลย
เอ็นไม่เห็นจะกล้วยเลยครับครับผมกลับไปครับ
ก็มึงก็กลับไปเลย
ครับพอจากเดียวครับเอ็นจะกล้วยขึ้นมาแล้วผมว่ามันไม่ตันเลยไม่รถเลยครับผมจอดเด็กรถกันครับวิ่ง
คือถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับว่าภรรยาไม่ได้รู้เห็นแล้วต้องมาโดนลูกหลงนะคะ
อืม ครับ
ตัวเขาเนี่ยเชื่อว่านายโดที่เป็นลูกตำรวจนี่แหละตั้งใจวางแผนลวงเขาออกมาเพื่อฆ่าปิดปากคดียาเสพติดเพื่อไม่ให้ตำรวจสาวไปถึงตัวค่ะแต่โชคร้ายตรงที่ภรรยามารับเคราะห์แทน
อืม
ตอนนี้นะคะทางรองผู้การนครศรีธรรมราชกำลังเร่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่แล้วแหละต้องตามจับกุมทั้งกลุ่มมือปืนสองคนนะคะที่ขี่รถประกบและก็ต้องแกะรอยกล้องวงจรปิดที่สำคัญคือต้องขยายผลไปหาตัวนายโดด้วยนะคะ
ครับ